สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการขายบ้านขายช่องกันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะเสนออสังหาราคาโคตรดีนะครับในทำเลฮิตของกรุงเทพมหานครครับ นี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาที่หมู่บ้านบุศรินทร์ ปิ่นเกล้านะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์แถวศาลายานะครับขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สาม ชั้นครับตัวหมู่บ้านนะครับตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับก็ใกล้ถนนราชพฤกษ์เนาะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามี ห้างแล้วก็สถานที่เที่ยวมากมายนะฮะ รวมถึงใกล้ถนนเพชรเกษมนะครับใกล้เดอะมอลล์บางแคนั่นเองครับ ตัวบ้านนะครับจอดรถได้หนึ่งคันนะครับหน้ากว้าง สี่จุดห้า ยาว สิบเก้า เมตร โดยบ้านหลังนี้นะครับจะมี สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัวนะครับแล้วก็มี ระเบียงอีกประมาณ สองสาม ระเบียงครับ เราเข้ามาดูกันที่ตัวบ้านกันเลยนะครับโดยที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเราเข้ามาทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วตรงเข้าไปเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือแล้วก็ทาง ด้านหลังสุดเนี่ยก็จะเป็น ครัวนะครับพร้อมกับพื้นที่อเนกประสงค์ทางด้านขวาอาจจะไว้ใช้ตากผ้านะครับวางเครื่องซักผ้า หรือไว้เก็บของก็ได้นะครับของที่ไม่ต้องตากฝนเพราะว่ามันไม่มี หลังคากั้นนะครับ ตรงโซนครัวเนี่ยเราก็จะทำ built-in เป็นลายหินอ่อนนะครับพร้อมกับเตาแก๊สที่ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วรวมถึงซิงค์ด้วยเนาะแล้วก็ ทางเราเนี่ยแถมตู้เย็นใหม่ให้ด้วยนะครับอีกหนึ่งเครื่องครับ ทางหน้าบ้านนะครับสามารถจอดรถได้หนึ่งคันครับ ลืมบอกไปนะครับทางใต้บันไดเนี่ยก็มีห้องเก็บของนะครับไว้สำหรับเก็บพวกกระเป๋าเดินทางเนาะหรือว่า ของอื่นๆที่ชิ้นไม่ได้ใหญ่มากก็สามารถเก็บได้ครับ ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะครับแล้วก็หนึ่งห้องอเนกประสงค์ทางซ้ายมือเนาะก็จะไว้ เอาไว้ทำงานหรือเอาไว้เป็นห้องพระก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งห้องน้ำนะครับตรงกลาง นี่นะครับ ห้องอเนกประสงค์เนาะทางซ้ายมือของชั้นซึ่งทางด้านหลังเนี่ยก็ยังมีระเบียงนะครับเอาไว้เปิดออกไปเนี่ยสามารถตากผ้าก็ได้นะฮะหรือเอาไว้วางเป็นสวนพักผ่อนก็ได้นะครับ ตรงกลางของชั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับห้องนอนโดยตรงอีกด้วยครับ แล้วก็เข้ามาถึงห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่บนชั้นสองก็ เรียกว่าตกแต่งใหม่นะครับ แล้วก็ให้เฟอร์นิเจอร์ตามวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็เป็นด้านหน้าของบ้านก็สามารถเดินออกไปนอกระเบียงนะฮะ ดูวิวข้างนอกเนาะ หรือว่าจะเอาไว้ปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับ ขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับ ชั้นสามเนี่ยก็จะมี แบบห้องเดียวกับชั้นสองเลยนะครับ ก็คือมีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน แล้วก็ มีระเบียงนะครับทางหลังบ้าน แต่ว่า ระเบียงทางห้องนอนเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะฮะ ดูรวมๆทั้งหมดเนี่ยก็คือบ้านค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สามารถอยู่กันได้ถึง หกถึงแปด คนเลยนะ ผมว่าจริงๆเนี่ยไอ้ห้องด้านหลังเนี่ยก็สามารถเอาไปทำห้องนอนเพิ่มได้นะฮะ สมมุติว่าต้องการจะทำจริงๆ โดยบ้านหลังนี้นะครับ สามชั้นนะครับ สองห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่น แล้วก็ สองสาม ระเบียงนะครับ มีราคาเพียง สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ต่อไปนะครับเราไปดูส่วนกลางหรือว่าบรรยากาศของหมู่บ้านกันนะครับ โดยหมู่บ้านเนี่ยก็จะมี บรรยากาศที่ ค่อนข้าง ร่มรื่นนะฮะ มีที่จอดรถ มีสนามเด็กเล่น มีสนามสวนสาธารณะไว้พักผ่อนนะครับ จริงๆมีสระว่ายน้ำและฟิตเนสด้วย แต่ว่าช่วงโควิดเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายนะครับ ผมก็เลยถ่ายมาได้เท่านี้ ช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมี คนแก่นะครับ หรือว่าเด็กๆหรือครอบครัวเนี่ยพาลูกหลานออกมาเล่นกันนะครับ ใครนะครับหาบ้านแถวพุทธมณฑลสายสี่ในงบสองล้านต้นๆเนี่ย ผมแนะนำที่นี่เลยครับ
เป็นไงบ้างครับกับคลิปที่ผมเพิ่งนำเสนอไปนะครับ หากใครสนใจอสังหาตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง หก สี่ สอง หก สาม หก หรือว่าช่องทางนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตามบ้านและคอนโดนะฮะหลังต่อไปที่ผมจะนำเสนอเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เหมือนกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดนะครับสนใจที่จะขายบ้านหรือคอนโดนะครับในกทมนะฮะสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานนะครับคอยรับซื้อบ้านและคอนโดเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพนะครับ แล้ววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ